อุ้มลักขณาลบรอยสักคำนี้ หลังแยกทางสามี หลังอุ้มลักขณาได้ออกมาประกาศแยกทางกับสามีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอดลักขณาอ้ำว่า เธอได้ตัดสินใจแยกทางกับสามีแล้ว แต่ทั้งสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกๆให้ดีที่สุด พร้อมบอกว่าเมื่อทุกอย่างมันมาถึงทางตันมันไม่สามารถไปต่อกันได้อีกและคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ ทั้งสองคนได้ตกลงมีความคิดเห็นตรงกันและคิดทบทวนกันอย่างดีที่สุดแล้ว ซึ่งในเวลาต่อมา อุ้มได้เผยภาพรอยสักก่อนและหลังลบที่อยู่แขนในอดีตเคยสักคำว่า อาอัมบอน อีกภาพเป็นรอยสักใหม่เป็นรูปคลื่นทะเลทับรอยสักเดิม พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ฟ้าหลังมรสุมย่อมสดใสและสวยงามมากกว่าเดิมเสมอ อะไรเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ